วิธียัดหลอด10ล้อนะครับอันนี้เป็นชุดปิงปอง30มิลนะครับ full color ตัวนี้เป็นตัวชิปใหญ่5050นะครับสายตัดต่อมาแล้วเป็นแบบนี้นะ นี่ตลอด ครับ ผมใช้แบบนี้นะครับ ก็คือจะมี2ไส้2ไส้3สาย ก็ตัว วงในมันจะไม่เอานะ อันนี้คือ จะเก็บวงนอกไว้ด้วยนะครับ วงนอกนะอันนี้มันเป็นสีเขียว ก็คือจะให้วงนอกมันยังติดอยู่นะครับแต่วงในมันทับหลอดนะครับยังไงก็ต้อง เอาออกนะครับนี่แกะออกมาก็จะได้แบบนี้ ก็เปิดฝาหลังออกด้วยนะครับ ก็มันก็มีหลายโรงงานนะครับตัวปิ้น ถ้าปิ้นตัวนี้จะเจาะรูตรงกลางแบบนี้ไม่ได้นะครับมันติดสายตรงนี้นะไม่งั้นสายมันจะขาด เจาะตัวนี้ก่อนนะครับ ใช้โฮซอนะครับ30มิลนะครับตามหลอดนะ โฮซอ30มิล หรือจะใช้เป็นตัว JD ก็ได้นะครับ จะเจาะตัว JD เจาะเข้าไปนะ เจาะให้ได้30มิลนะครับ จะได้รู30มิลเนี่ย ทำความสะอาดสักหน่อย โอเค หลอดนะครับหลอดเราจะใส่ไว้ด้านหลังตรงนี้นะ ทีนี้เราจะพับสายขึ้นก่อนนะมันติดสาย ก็ไฟลนตรงนี้มันอ่อน หักขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราจะยัดลงไปนะครับนี่ที่สังเกตเป็นรูน็อตนะครับรูน็อตที่มันจะยึดแป้นหลังตัวนี้นะ ก็ใส่เข้าไปให้สายมันไม่ได้ไปอยู่ตรงรูน็อตนะรูน็อตมันอยู่ด้านบนตรงนี้นะสายมันจะอยู่ตรงขวางตรงนี้กดลงไป มันจะพอดีนะครับถ้าไฟโมเดลนี้มันจะพอดีนะสายมันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วมันจะอยู่แบบนี้เลย เนี่ยมันจะโผล่มาด้านบนแบบนี้ ต่อไปมาดูตัวนี้ สายเขียวมันจะเป็นวงนอกนะครับสายเขียวมันจะเป็นวงนอก สายเหลืองไม่ได้ใช้ก็ตัดออกเส้นดำคือกาว ก็เป็นโมเดลนี้นะโมเดลอื่นไม่รู้ถ้าโมเดลนี้ผมจะเจาะรูตรงนี้ให้สายตรงนี้มันโผล่ขึ้นมา ให้สายตรงนี้มันโผล่ขึ้นมา ก็ระวังนิดนึงแต่ตรงนี้มันจะไม่มีลายปริ้นของสายเขียวนะสายเขียวมันจะอยู่ตรงนี้ ลองไล่ดูลายปริ้นดูก็ได้นะครับเจาะเข้าไป ก็เจาะประมาณนี้นะครับให้มันยังอยู่นะเนี่ย เพื่อที่จะให้สายมันทะลุออกมา ครับ ก็สายลอดเข้าไป มันจะขึ้นมาตรงนี้พอดีแล้วก็รูน็อตมันอยู่ตรงนี้รูน็อตอยู่สองข้างนี้ ไม่ต้องใส่กาวไม่ต้องใส่อะไรนะเพราะว่าตัวนี้มันจะไปกดด้านหลังเลยตัวหลอดมันจะไม่หลุด ก็ดันดันเยื้องๆหน่อยนะครับก็ใส่น็อตเข้าไป แค่นี้ฮะเรียบร้อยนะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ก็ร้อยสายเดิม กับรูเข้าไป โอเคใส่ฝาครอบ ก็ตัวนี้ไม่เอานะครับตัวนี้ไม่ใส่นะ ปิดกลับ เป็นพลาสติกนะครับระวังเกียร์รูด เอาแค่ตึงมือ โอเคก็จะได้ปลั๊กอันนี้สายเดิม สายเดิมนะครับสายเดิมเราก็เทสไฟ เป็นวงนอกนะครับวงนอกยังติดอยู่วงนอกเราก็ติดเป็นไฟหรี่ปกตินะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวปิงปองวิ่งเปลี่ยนสี วงนอกก็ยังอยู่ ส่วนปลั๊กก็เข้าหัวนะครับ ปลั๊กเข้าหัวนี้ต้องเสียบให้ตรงนะ ตามชุดสายที่ทำมานะครับ ถ้ามันเข้ามันก็จะตรงล็อกแบบนี้ อันนี้ห้ามสลับนะครับสลับคือจบนะครับ ถ้าเป็นชุดสั่งเป็นชุดไปผมก็จะมาร์กไว้ให้นะ ก็คือเสียบตรงสีเลยนะน้ำเงินเขียวแดงดำนะครับแดงเป็นไฟบวกเลี้ยงนะ ดำก็คือกาวนะครับสายสองสายเขียวกับ เขียวก็คือ Data เข้านะครับน้ำเงิน Data ออก จะได้ชุดปลั๊กแค่นี้ครับ จบเรียบร้อยอันนี้ก็คือทำเป็นชุดสายเดิมไฟหรี่อันนี้ก็เป็นชุดปิงปองนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะไปต่อกับชุดสายนะครับ ชุดสายที่ทำไว้ให้นะครับนี่นะชุดปิงปอง ก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ จบข่าว